Easy go.
สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ เปิดสายปั่นนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกมโจเอ่อ เกมโลมานะครับ ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้มากระทุน หนึ่ง เค นะฮะวันนี้ ไม่ได้เข้ามานานนะ พักหลังมานี่โอ้โห สะดุดสะดุดนะหมุนจนตาลายฮะ นะฮะ ใส่กันแต่เช้าวันนี้ ดันเบสเลยนะฮะ สวย แม่ทุนเคหนึ่งฮะ มาวันนี้มาโหดเลยฮะ จัดแบบโหดไปเลยแม่ ฮะก็ฝากติดตามช่องเลยนะฮะ บัสสล็อตนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ โอ้โหสวยพี่ดอกนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฮะ กดสับตะไคร้นะครับ อืม เป็นกำลังใจนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะฮะ ให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ฮะ ดูครับว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะ โลมาชุดนี้ฮะ แหม แล้วก็อยู่กับหน้าเว็บคาเก้าแปดนะครับวันนี้ free spin ฮะ สวยฮะดอกนี้ อือมาถึงด้วย free spin เลยฮะ แจ๋ว สวยครับดอกนี้อุ้ยหวานเจี๊ยบฮะจ้าบหลายอุ้ยดอกนี้เข้าไปอีก รู้เรื่องฮะ แม่ฮะอย่าว่าไปนะฮะ เห็นสะดุดสะดุดมาพักนี้ก็ แม่มาวันนี้ไม่สะดุดฮะ โอ้โห สองเคฮะ บอกไปชุดนี้ สวยครับอุ้ยดอกนี้ โอ้โหฮะ สองจุด สองเคฮะ อุ้ยเอาเรื่องฮะวันนี้ฮะ สวยฮะ แม่วันนี้ โจ๊กเกอร์ทำงานนะเกมโรม่าฮะ หลายคนขอมาอยู่นะฮะวันนี้ ก็ฝากติดตามนะฮะเพจนะฮะ ทาง Facebook นะครับผม ช่องบัสสล็อตนะฮะ มีกิจกรรมดีๆแน่นอนครับผม วันนี้เราอยู่ในค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ ไม่ได้เข้ามานานนะ ก็ขอกันมาเยอะนะฮะ เล่นโลมาให้ดูหน่อยโลมาให้ดูหน่อยโอ้โห ผมก็อยากมาฮะโอ้โหล่าสุดหมุนก็ตาลายฮะ สวยครับ แม่ โอ้โหฮะจมูกยังตันอยู่เลยฮะ <laughs> ไม่ค่อยสบายฮะสวยดาบซ้ำเข้าไปดอกนี้โชกเข้าไปมาโล่ซ้ำเข้าไปอีกอุ้ยสวยไหมอีกดอกนี้ แม่ไม่ถึง แหมลุ้นของฟรีอย่างเดียวฮะจะเอา free spin อย่างเดียวฮะ <laughs> โอ้สวยฮะ มันต้องอย่างนี้นะฮะต้องมาเติมกันหน่อยฮะเออ ฮะ โลมานะฮะค่ายโจ๊กเกอร์ฮะโอ้สวยฮะ อือหือฮะ โอ้เฮ้ย เอ้ยโอ้ เอ้ยโอ้ดูฮะว่าวไปขนาดนี้เป็นพันนะ โอ้ทำไม่ได้ไงฮะ สวยครับตรงนี้แม่ฮะ free spin มาแล้วครั้งฮะแม่ เข้าโบนัสได้ทีฮะโอ้โหสวยครับดอกเมื่อกี้ซ้ำเข้าไปอีกอุ้ยจะดาบช็อตนี้อุ้ย รู้เรื่องโอ้แม่ เจ็ดห้าศูนย์ฮะโอ้โห จ้าบหลาย แน่นอนจริงฮะโอ้โหสวยแล้วดูฮะใจกันซ้ำเข้าไปโชกเข้าไป แม่ แม่เป็นดาบซะก็ไม่ได้อีกอันฮะ เป็นโล่เฉยเลย สวย โอ้โหฮะ ทุนหนึ่งเคนะฮะ <coughs> ดันเบสตั้งแต่ช่วงแรกเลยฮะโอ้โหยืนมาได้สี่นาทีนี่ถือว่าแจ๋วมากฮะ โอ้ ดวงมาอยู่ฮะโอ้สวยโล่ดอกนี้ จัดไปแม่ สวยดาบเข้าไปอีกโล่ซ้ำไปอีกสวย free spin แล้ว โอ้แม่ เอาเรื่องฮะวันนี้บอกไว้เลยโอ้โห แม่ผมกะมาเอาใจคนดูเลยฮะวัดไปเลยฮะ โอ้ดันเบสยัดเข้าไป เฮ้ย free spin จริงๆฮะโอ้โหดูหมุน <laughs> เฮ้ยพอแล้ว พอแล้วเพื่อนพอ เฮ้ย พอพอแล้ว นายนายพอแล้วพอ โอ้โหฮะเป็นการเล่นที่ตาลายมากฮะ เฮ้ย นี่นะฮะที่ผมไม่มาเป็นสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้มานะฮะโอ้โห โจ๊กเกอร์ โอ้โหเฮ้ยเออ โอ้โหฮะกว่าจะลงฮะท่านผู้ชม โอ้โหใจแทบขาดฮะ โอ้ยมันหมุน หมุนนานอ่ะ เกือบนาทีมั้ง เนี่ยผมกลัวเวลาคนดูขอมาเนี่ยผมก็อยากโอ้โหสวยดอกนี้เวลาคนดูขอมาเนี่ยผมอยากมานะบอกตรงๆนะ แต่ก็ดูเอาแล้วกันครับมันหมุนขนาดเนี้ย แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเรา สล็อตสล็อตเงินสล็อตบวกก็สบายใจไปวันไหนสล็อตตามทุนนะเละ <laughs> สล็อตตามทุนนี่เอาไม่ได้โมโหหัวเหอร้อนไปหมดแม่ แม่แล้วเมื่อคืนผมไลฟ์สดนะอื้อหือผมหัวร้อนจริงแม่ไม่รู้มีใครได้ดูหรือเปล่านะติดตามได้ดูผมหรือเปล่านะจะมี คนที่ดูคลิปได้ไปดูหรือเปล่าฮะ แม่ถ้าใครดูคลิปนี้เม้นหน่อยฮะสุดยอดจริงฮะ <laughs> โอ้หัวร้อนจริงฮะยอมรับเลยผมเอาไม่ได้เลยเวลาเป็นแบบนี้แล้วแม่ ตอนแรกโอ้โหบวกมา บวกมาเท่าไหร่ฮะยี่สิบเคแล้วโอ้โหตอนแรกน่าจะเลิก ก็เลยไม่ได้แจกไม่ได้อะไรเลยทีนี้ ก็ขอโทษคนดูด้วยฮะ ส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่ากันใหม่ฮะ วันพระไม่ได้มีหนเดียวครับผมเดือนหนึ่งมีสี่พระฮะ <laughs> โอ้ยสวยดอกนี้เต็มหน้ากระดานโอ้โหแล้วซ้ำไปอีกอุ้ย อุ้ย แม่ แม่ฮะขึ้นไม่สุดสักทีนึงฮะมามาขาดขาดให้หายฮะ โอ้ถ้าขึ้นสุดนี่ ยาวแล้วอย่างเงี้ยฮะธรรมดาฮะ สล็อตนะฮะรู้กันอยู่ หือสวยซ้ำเข้าไปอีกดอกนี้โอ้โห โอ้ยสองดอกนี้ โอ้โหฮะตบมือเลยฮะอืมแจ๋วจริงฮะโอ้ผมชอบจริงฮะ ไปเออ แม่ เอ้าสวย เอ้าจะกันซ้ำไปเออ โอ้โหองุ่นซ้ำเข้าไปอีก โอ้โหไม้ที โอ้ยเหมือนเรียกได้เลยครับโอ้ยซ้ำเข้าไปอีกเอ้า free spin ห้าแล้ว โอ้ย free spin ห้าครั้งฮะ <coughs> โอ้โหจัดเอาละฮะ free spin ห้าครั้ง <coughs> โลซ้ำไปเออองุ่นซ้ำไปอีกโอ้ยสวย อืออย่าให้เสียชื่อโอ้ยซ้ำไปจับหลาย อืม สวยช็อตนี้อุ้ย ปาติโทโอ้แจ๋วจริง <laughs> อู้ยังแจ๋วอู้สวยครับอืม เดี๋ยววันไหน <coughs> ไลฟ์สดนะฮะ เดี๋ยวมาเจอโลมากันหน่อยฮะ สวยครับตอนนี้ สวย อืมซ้ำเข้าไปอีกเอาองุ่นซ้ำเข้าไปสวยโลมาแม่ไม่ แม่จะเป็นเสือมาฮะดอกบน แม่ไม่งั้นได้ free spin อีกฮะอือหือ สวยครับ มา ขึ้นหมื่นสักทีสิ ขึ้นสิบเคสักที มาหน่อย โอ้ยถ้าหายาวอย่างนี้เละครับ เออ แล้วผมดันนะผมดันอย่างนี้เลยนะเนี่ยหัวร้อนมาตั้งแต่กลางคืนแล้ว <laughs> แหมเช้ามายังร้อนอยู่แล้วสวยช็อตนี้เออเจอกันซ้ำโชว์เข้าไปเจอกันองุ่น แหม เอออย่างนี้หน่อย หัวร้อนจัดเลยฮะสวย ทุนหนึ่งเคฮะเอาเนี้ย กับโลมานะฮะ ค่ายโจ๊กเกอร์ครับ <laughs> อืมสวย โอ้โห แม่มาทำไมอยู่น่าใจกัน สวย โจ๊กเกอร์นี่ไป <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเอ้าลูกโลกหมุนมา มาเออตัวเขียวเอ้า เท่าไหร่ฮะยูวิน <laughs> เฮ้ยตั้งแต่ผมเล่นมาเพิ่งเคยลงเนี่ยฮะโอ้ยสวยสุดยอดเลยฮะ แม่ โอ้ของหวานก็มาโอ้โหแต่ดอกนี้ดูครับโอ้สวยจัด เนี่ยแต่โจ๊กเกอร์นะไปไล่ดูได้ครับมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งครับผมเล่นไปโอ้โหมงกุฎเต็มหน้าจอโอ้ยแต่ดอกนี้สวยโอ้โห โอ้ให้เล่าก่อนให้เล่าก่อนแม่ <coughs> มงกุฎเต็มหน้าจอฮะ โชะเดียวฮะดอกนั้นประมาณหก หกเคฮะโอ้โหสวยสุดยอดมาก คลิปเก่านะฮะไปไล่ดูฮะสวยซ้ำมาอีก โอ้ย เอาแล้วเอาเรื่องแล้วผมบอกแล้วเอาแล้วคุณผู้ชมมาแล้ว อือมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้า มาแล้วจ้าโอ้โหแล้วดูโล่ซ้ำเข้าไปอีกโชว์เข้าไปองุ่นมา สวยองุ่นโชว์เข้าไปอีกเออมา อืม คันแขว มาโบนัสสักรอบนี้สวยอืมเจกันซ้ำไปดูครับโชว์เข้าไปดอกนี้ อืมเจกันซ้ำเข้าไปอีกดอกนึงโชว์เข้าไปเออ เออโล่มาอีกโชว์เข้าไป free spin แล้ว <laughs> เอาจัดจัดฮะแม่เสียดายฮะพักหลังมาสะดุดนะ แม่วนอยู่นั่นฮะเกมน่าจะมีปัญหาอยู่นะเป็นเหมือนกันไหมครับมีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมฮะ ผมเป็นนะฮะเนี่ยดูในคลิปได้ฮะ คนอื่นเป็นไหมฮะเม้นมาคุยกันหน่อยฮะ โอ้โหสวยแต่ก่อนเนี่ยโอ้โหจริงๆฮะ แล้วพักหลังมาโอ้โหผมนานนะกว่าจะได้เข้าโบนัส อืม ผมพูดไม่ถูกกับแบบยังไงอะ ผมเข้าโบนัสปุ๊บนะไปฟันนะฟันไม่โดนอีกอะคิดดูโดดถ้าโดดอีกโดดแล้วโดดอีกโดดหลบอยู่นั่น โอ้ สุดยอดจริงๆแม่ง อย่างจริงๆฮะ พูดคำหยาบก็ไม่ได้อะนี่อย่างน่ารักอะ <laughs> น่ารักจริงๆอืม สวยตอนนี้ โอ้โหลุงโลเจอกันทำไป อือหือ แม่วายทำไมไม่ไปอยู่สลับกับองุ่นนะ อืมสลับที่กันสวยเจอกันซ้ำเข้าไป จ้าบหลายไปเออองุ่นซ้ำเข้าไปอีกจ้าบหลายมาเฮ้ย อือหือฮะ ความจริงถ้าเกิดว่าผมหยุดแล้วนี่มันก็ เท่ากับบวกอยู่ หก เค เนาะ แม่แต่คนเราเนาะ อย่างว่า ความโลภมันมีสวยตามไปเออ แม่ เอาดิ เอาไหมเอาให้ขึ้น สิบ เค หน่อย กำไรสัก เก้า เค ฮะสวย เดี๋ยวคนดูว่าแหมตอนมาไลฟ์สดไม่บวกนะมาบวกตอนอยู่ในคลิปไม่ได้แจก นะ ตอนอยู่ในคลิปบวกฮะ <laughs> ตอนไลฟ์สดไม่บวกเออสวยองุ่นโชว์มันแล้วแต่ช่วงเวลาแล้วแต่โอ้โหจะกันซ้ำอีกอือแจ๋ว แม่อืม มันผมว่ามันเกี่ยวกับเวลาไหมมันก็ไม่ไม่ไม่รู้นะ ผมว่าไม่เกี่ยวอะเวลาไหนผมเห็นคนอื่นเขาก็ได้กัน <laughs> อืมสุดยอดมากฮะคงที่มากฮะ เจ็ดเคเอ้ามันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้วนี่ไงผมบอกแล้วท่านผู้ชมดูดู อืมสวย ถ้าหมุนแล้วแตก ไม่เป็นไรฮะ เออแต่หมุนโชกมานี่ อืม ไม่ได้ก็เจ๊งอีกเออ สวยองุ่นดอกนี้ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะคลิปฮะ คอมเมนต์มาฮะเป็นกำลังใจฮะ เราได้คุยกันได้อะไรกันนะฮะ ก็ฝากผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะที่ติดตามอยู่นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะโอ้โหสวยดอกนี้ อือ อืมเต็มหน้ากระดานขนาดนี้ร้อย ห้าสิบสภาพ โอ้ยเนี่ยยุงกัดนะ สวยตรงนี้อุ้ยองุ่นซ้ำไปโชว์เข้าไปเออ มา แหมวายมาสองตัวดันไปอยู่นู่น โชว์เข้าไปช็อตนี้สวยอือหือดูแล้วกันดูแล้วกันโล่ไปอีกแจกันเข้าไปอีกแจกันองุ่นโอ้โห โอ้ยช็อตนี้อืมสวย แหมสวยฮะ สวยอย่างงี้ สวยดาบโชว์เข้าไปโอ้โหฮะ สังเกตดูฮะวันนี้มีแตก หนึ่งสองสามตลอดฮะหนึ่งสองสาม มีถึงสี่ถึงห้าเลยฮะโอ้โหนี่ แน่นอนจริงฮะ นี่ฮะสามแล้วเห็นไหมฮะ สี่เลยฮะโหแล้วเข้า free spin อีกปะเนี่ยอืม ไม่เอาเรื่องจริงครับวันเนี้ย เอาจริงๆวันนี้ เออมา มา เออนั่นนี่ นะยาวไป โอ้สวยฮะรวมยอดนะอือเลขสวย ขึ้นแปดแล้ว แปดเค แล้วผู้ชม แปดเค แล้ว สุดไป สุดไป เฮ้ยเออ แม่อย่าหายาวฮะใจไม่ค่อยดีฮะ <laughs> เจ็บแล้วไม่จำอยู่แล้วฮะ สล็อตฮะ อยู่ค่ายโจ๊กเกอร์นะวันนี้ เกมโรม่าฮะ โอ้เกมนี้ฮิตจริงๆฮะดังฮะแล้วก็มีอีกอีกค่ายอะไรนะโรม่าใหม่ฮะ โอ้อันนั้นอันอันนั้น อันนั้นของแท้ฮะของแท้ฮะพอกับแมวเลยฮะ โอ้โห โดดจัดฮะสวย เป็นบางคนบวกขนาดนี้เลิกไปแล้ว แต่นั่นไม่ใช่ฮะสวยเหล่านี้ เออผมต้องสุดฮะสวย โอ้ บวก สามสิบเค ฮะกลับไปลดฮะโอ้กลับไปลบเมื่อคืน สนุกมากฮะเมื่อคืนนะ สนุกฮะมีคนดูอยู่ เยอะอยู่ฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมติดตามดูคลิปดูอะไรฮะ ขอบคุณฮะคนดูฮะสวยฮะ โอ้องุ่นช็อตนี้แจ๋ว สวยองุ่นซ้ำอีกสวยครับพี่น้องนี่ ดาบซ้ำอีกโอ้โหสี่ฮะเห็นไหมผมบอกนะฮะวันนี้ฮะ มีหนึ่งสองสามสี่ตลอดฮะเออ เฮ้ยแตกดีจริงๆฮะวันนี้ สวยวันนี้เออ แต่แข็งจริงฮะวันนี้แข็งจริงฮะ ก็ สวย แหมวันนี้ถ้าไม่ได้คนดูฮะพาไปบวกไอ้เกมอะไรนะ <laughs> แหม แต่ขาดทุนฮะขาดไม่เยอะฮะเมื่อคืน ขาดประมาณ ประมาณ สิบเค เหมือนกันนะฮะ สิบเค ฮะขาดทุนไปเมื่อคืน แหมฮะ แล้วคนดูบอกให้พอให้พอไม่พอฮะรอทีนี้ไปกันใหญ่เอาซะหัวร้อนเลยฮะ <laughs> ทีหลังจะเชื่อคนดูฮะ ถ้าพอตอนนั้นก็สวยฮะคนดูบอกโอ้เข้าทางเลยฮะ <laughs> สิบรางวัลนะหน่อๆแหมผมก็อยากอยู่กับผู้ชมนานๆนะเนาะ อยากให้เล่นนะ ให้ดูเอ่อข้อได้ได้ข้อได้ข้อเสียของมันนะฮะ ก็หัวร้อนแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยฮะ หนักฮะหัวร้อนไปแล้วจบหมดชีวิต สวย โอ้โหวันนี้ไม่เข้าโบนัสเลยฮะ เออ จะโชว์ซะหน่อยฮะ มาซะหน่อยดิ มาแล้วฮะ หมุนตาลายมาอีกแล้วฮะ <laughs> โอ้นี่ฮะ ผมบอกแล้วฮะ โรม่าฮะ เอ๊ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เป็นไรนะฮะ ไอ้วันนี้ ที่ไปเล่นไอ้นั่นก็เป็นฮะ อียิปต์ใช่ไหมฮะ โอ้โห อียิปต์หรือไอ้เรียวพุทธาอะไรนะฮะ สักอย่าง โอ้หมุนเหมือนกัน จำไม่ได้ฮะ เกมเยอะจัดฮะ หลายค่ายฮะ มีคนขอนะ ซูชิใหม่นะฮะ น่าจะเข้าอาทิตย์หน้าฮะ สวยฮะดอกนี้ เออ สวยซ้ำเข้าไปอีก มา อาทิตย์หน้าน่าจะเข้านะฮะ ซูชิฮะที่เป็น เอ่อ ลุง ลุงอากันที่ผมหัวงอกหน่อยฮะ อาแกนั่นนะ สวยฮะช็อตนี้ อุ้ย โอ้โห big win นี่ฮะ จ้าบดอกนี้ โอ้โห สวยครับ สวย อพอลโลก็เพิ่งเข้ามาฮะ อพอลโล เข้าช้ากว่า ค่ายอื่นฮะ มา ไปหน่อย สวยดอกนี้ เออ องุ่นซ้ำไปอีก สวย มา โลซ้ำเข้าไปอีก เอา สวยครับพี่น้องอย่างนี้ โอ้ย อยู่ยาวฮะ มา มา จะขึ้นแล้ว จะขึ้นหมื่นแล้ว สวย มา อีกหน่อย ดอกนี้ มา อีกหน่อยนึงเร็ว อีกหน่อยนึง มา สวยดอกนี้ ดาบสามใบ สวยครับพี่น้องดอกนี้ อุ้ย อุ้ยฮะ ขึ้นมือนะ สิบเค อุ้ย พอเลยดีกว่าฮะ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ครับ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หวานเจี๊ยบ